โอเคนะครับ ก็ต้องขอสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เรามาอยู่กันในเกม One Punch Man นะครับ วันนี้เราก็มาเปิดคลิปกันที่นอกเกมนะ เพราะว่าวันนี้ก็จะเป็นวันที่เขาได้ประกาศในการที่จะปิดปรับปรุงเซิร์ฟเวอร์ โอเคครับ เราก็จะมาดูว่าหลังจากที่เขาปรับปรุงเซิร์ฟเวอร์เสร็จจะมีอะไรอัปเดตเข้ามาใหม่บ้าง โอเคนะครับ อย่างแรกก็คือเป็นเพิ่มฟังก์ชันความทรงจำไซตามะนะครับ ก็หลังจากตัวละครของผู้เล่นถึงเวลหนึ่งร้อยและเปิดความทรงจำครบหนึ่งร้อยแล้ว จะมีฟังก์ชันอัปเดตความทรงจำใหม่เปิดขึ้นนะครับ ก็จะเพิ่ม status และพลังโจมตีต่างๆให้ทีมเรา ต่อไปครับ อย่างที่สองก็จะเป็นฝึกฝนขั้นพิเศษ ก็จะมีการเพิ่มตัวละครใหม่ ตัวละครฟรีจำกัดเวลา เช่น ทัตสึมากิ อะตอมิก ไซบอร์ก จี โฟร์ เกริว น่าจะมีอยู่แล้วนะ แล้วก็ตัวละคร เอส อาร์ อย่าง Heavy Tank แล้วก็สว่านซามูไร ไปครับ อย่างที่สามก็จะเป็นเปิดด่านใหม่ของ Hero X ปีศาจนะครับ ก็จะเป็นลำดับที่แปด เพราะตอนนี้ตัวเกมมีอยู่แค่ลำดับที่เจ็ดถึงด่านที่ยี่สิบเก้า อย่างที่สี่ก็จะเป็นการเปิด figure ในบ้านชั้นที่สิบสี่นะ ก็จะสามารถทำให้เราอัปเดตพลังได้เพิ่มขึ้น ส่วนที่ห้าก็จะเป็นฟังก์ชันแชร์อุปกรณ์และการ์ด buff สู่ช่องแชทก็คือช่องแชทโลก สามารถอวดการ์ด buff ของตัวเองให้ชาวโลกได้รับรู้นะ ต่อไปนะครับก็จะเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพ ก็หนึ่งก็คือการขยายด่าน ฝึกฝนแดนมายาแน่วแน่ อันนี้ไม่แน่ใจว่าจะเป็นด่านใหม่หรือเปล่านะ แล้วก็จะเป็นแทงท็อปมังสวิรัติจะเข้าสู่ตู้สุ่มกาชา ตอนแรกแทงท็อปนี้ก็จะเป็นการได้รับมาผ่านการเติมเท่านั้นนะ ตอนนี้ก็จะเปิดให้สุ่มแล้ว ต่อไปนะครับก็จะเป็นการมอบรางวัล quest ในเฮาส์จะมีวัสดุอะไหล่ของเกียโรและก็ปู่บอมเพิ่มเข้ามา อย่างที่สี่ก็จะเป็นโซนการ์ดใน market นะครับ ก็จะเพิ่ม rate ในการ drop อุปกรณ์สีส้มเพิ่มมากขึ้น อันนี้ก็ไม่แน่ใจว่าจริงหรือเปล่า ส่วนที่ห้าก็จะเป็นหน้า In Zone Phase Mode ต่อสู้ real time จะเพิ่มรายชื่อทีมคู่ต่อสู้ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าจะเป็นรูปแบบแบบไหนนะ แล้วก็อันที่หกก็จะเป็นการเพิ่มปุ่มรับทั้งหมดในโหมดผจญภัยการฝึก อันนี้ก็ต้องไปดูอีกทีหลังจากอัปเดตเสร็จนะครับ แล้วก็สุดท้ายก็จะมีการปรับเปลี่ยน skill ของตัวละครสองตัว ตัวแรกก็จะเป็นแฟลชประกายแสง จากเมื่อก่อนก็จะเป็นเมื่อความเร็วของแฟลชประกายแสงเร็วกว่าคู่ต่อสู้ที่ ulti ใส่ ก็จะได้รับ เอช พี เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี สูงสุด มาเป็นโล่ของตัวเองสูงสุด หก ชั้นนะครับ แต่หลังจากอัปเดตใหม่ก็จะเปลี่ยนเป็นหลังจากใช้ ulti จะได้รับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี สูงสุด เป็นเอฟเฟกต์ทนทานก็จะมา นำ เอช พี ของแฟลชประกายแสง หกสิบเปอร์เซ็นต์ มาเป็นโล่ทนทาน ก็น่าจะเป็นการเพิ่มเพิ่มโล่ให้แฟลชประกายแสงถึกขึ้นนะครับ อีกตัวหนึ่งที่มีการ buff ก็จะเป็น ฟีนิกซ์แมนนะครับ เมื่อก่อนก็จะเป็นการโจมตี สาม ครั้งเพื่อสร้าง damage หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีแก่ศัตรูแถวหลัง มีโอกาส เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ทำให้เป้าหมายติดสถานะเผาไหม้ อันนี้ก็เหมือนเดิม แต่สิ่งที่เปลี่ยนไปนะครับ ก็จะเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของ damage ต่อเนื่องจากพลังโจมตี แต่เปลี่ยนเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ damage ต่อเนื่องจาก เอช พี สูงสุด ก็จะทำให้ฟีนิกซ์แมนใน patch นี้ก็จะเปลี่ยนเป็นสายแทงค์หรือเน้น เอช พี มากขึ้นนะ โดยที่เราไม่ต้องไปปั้นพลังโจมตีให้ฟีนิกซ์แมนเยอะเกินไป ก็จะเป็นการ ปรับสมดุลให้ฟีนิกซ์แมน ไม่ได้ตก meta จนเกินไปนะครับ โอเคนะครับ ก็รายละเอียดของการอัปเดตก็จะประมาณนี้ แล้วก็ ผมก็จะมีคลิปที่ผมสุ่ม อุปกรณ์ของอัศวินจักรกลตอนเช้านะ แต่ผมไม่ได้พากย์เสียง รู้สึกว่าผมจะมีเพชรอยู่ หนึ่งหมื่นสามพัน แล้วก็เหรียญของตู้คลิปตุ๊กตาจะมีอยู่ ห้าร้อย กว่าเหรียญ ก็ไปดูกันเลยครับ ตอนนี้ก็ปิดปรับปรุงอยู่ ก็ไม่สามารถ ทำอะไรได้แล้ว ก็ไปดูคลิปเมื่อเช้าเลยครับ
One, two, three, come on!